อยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็กำลัง เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วสำหรับการมาแสดงความยินดีกับลูกค้าทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือกับผู้ขายนะคะ วันนี้เราปิดการขาย 100%นะคะสำหรับที่ดิน 3 ไร่ 3 งาน 17 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ แปลงนี้จะเป็นที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่การเกษตรนะคะ แต่เราสามารถที่จะพัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์ด้านอื่น ๆ ได้นะคะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินสวยๆทำเลดีนะคะ ในโคราชหรือว่าจังหวัดอื่นๆ ก็สามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638 2188 ก็ได้นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็มาอยู่ที่สำนักงานที่ดินโนนไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการรอคิวนะคะของ ลูกค้าที่มาใช้บริการที่สำนักงานที่ดินโนนไทยนะคะ บรรยากาศก็ไม่หนาแน่นเกินไปนะคะคุณผู้ชมกำลังพอดีเลยนะคะ วันนี้แหม่มก็มาแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ให้แหม่มได้ดูแลในการซื้อขายครั้งนี้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะคะ แปลงนี้จะอยู่ติดกับ สระน้ำสาธารณะนะคะคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นานะคะ มีลูกค้านะคะได้สนใจแปลงนี้หลังจากที่ เราได้ทำการตลาดไปนะคะ ลูกค้าสนใจแล้วก็ มัดจำไว้ก่อนนะคะมัดจำไว้จำนวนหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็มานัดโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ที่สำนักงานที่ดินโนนไทยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ